<coughs> ก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหากินแบบเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมายามลอบครับผม ปลาสัน ปลาสัน ดักลอบไว้ครับ เดี๋ยวมารอติดตามดูนะครับ ว่าสิคือบ่ เบิ่งบรรยากาศยามเช้านะครับ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม อากาศก็เย็นพอดิบพอดี ลงน้ำก็หนาวอะละ น้ำขึ้นครับผม นั่น บ่ทันได้เห็นโขดหินหม่องนั้น น้ำขึ้นอยู่ ฮะ ของผู้ใดล่ะ เอาไปเอายางรถนั่นไปใส่ ไปเอายางรถมาใส่
ยางรถมาแต่ใส่งานแล้วมันรั่วเนาะ เปลี่ยน ประจ้างเปลี่ยน ของยางล้อมันแตกนะ
โอ้ ปีนี้แถวนี้ฝนบ่ทันดีครับ เบิ่งเกาะตรงนู้นนะครับ ปกติถ้าน้ำมันขึ้นนี่ตรงนั้นมันจะท่วมหมดเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็ท่วมนี่ ท่วมเลาะไปนี่ จะมีแต่เกาะนี่เกาะเดียว แต่ปีนี้น้ำบ่หลายครับ ฝนบ่ตก เห็นแต่ครึ้มๆ จังซี่บ่ตกเลยครับนี่ โอ้ย นั่น ปลาขึ้นแล้วนะ เห็นบ่ล่ะ เอาขึ้นบ่ลงไปสุดโลด คือบ่ไปใส่ดักอยู่ข้างหน้าพุ้นโลดนะ ลองเบิ่งแม่ บ่ใส่ตรงขอบปูนเลยแม่
ใส่บ่นี่แล้วมันติดดีดี
อุ้ย มันก็ติดซุหม่องนั่นล่ะ เฮาก็ย้ายหม่องใส่แน่ อย่าจะหม่องเก่าหลาย นู่นน่ะ ไปใส่หม่องนั่นแน่น่ะ ใส่ตรงข้างล่างเลยน่ะ ขอบปูนน่ะ กุ้งมันจะมาตรงนั้นแหละ มันสิมาเล่นน้ำไหล อิหยังล่ะ ไก่ฟ้าติ
น้ำมันบ่ขึ้นเลย น้ำมันลง มันลง แต่มันลง มัน
มันยังนิ่งอยู่นะ มันยังขึ้นมานิ่งอยู่ ยังบ่ทันได้ลงดอก คิดว่า เบิ่ง ยังนิ่งอยู่เลย คันว่าน้ำมันสิลงนี่ ปลามันสิเริ่มเข้ามาแล้วเด้ มันสิเริ่มขึ้นหลายกว่านี้นะ
ล้างออกก่อน
พูด โอ้ มาตัวหนึ่งแล้ว ยังล่ะ ปลาติ
ปลานิดหน่อย
โอ้ย รอเห็นบ่น่ะ จนมันขี้ตะไคร่จับเลย ขี้ตะไคร่จับบ่เข้าหรอก ขี้ตะไคร่มันจับหลาย ต้องเอาไปล้างก่อน ทำความสะอาดก่อน อย่าเข้าไปดูถูกมัน เผื่อมันถูกข้างล่างพุ้นน่ะ
ข้างล่าง นี่ดี บ่ดิ้นบ่ดัง ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง โอเคแล้ว
ปลาสะแงะสะเงอะก็บ่มาติ
ปลาสะแงะบ่เข้าเลย
คือบ่ล้างก่อนล่ะหัวหน้า เอา ปลาค่อตายติน่ะ ตายบ่น่ะ
ตาย
เรียบร้อย โอ้ อู้ นั่นปลาใหญ่ไหม อันนั้นปลาใหญ่ไหม พุ้นน่ะ สองโตพุ้นน่ะ ดำขี้มืออยู่ โอ้ ได้ปลาใหญ่สองตัวพี่น้อง พุ้นน่ะ แล้วแลงแล้ว เฮาแล้วแล้ว พุ้นนะครับ ปลาใหญ่ดำๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ เอ้ย เอาปลาอันนั้นก็ตายติ
ตายหมด
ปลากดไหม เอาเจ้าไปได้มาเบิ่งตั้งแต่ยามใดนี่ เมื่อวานติ
ใส่มาวันนี้ วันเขาก็มาเอาไปสองตัว ปลากดปลาบู่
เอามาคือตาย ฮะ คือตาย เอ้ย เบิ่งพุ้นนะพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม อีหยังกันนะ
ปลากดบ่ทันตายตัวนี้
คือจ่อยซั่น
ปลาค่อยังบ่ทัน มันมีมันอยู่ว่ะ
ฮะ มันตายโดนแข็งไป
อ่อนๆ หนึ่ง บ่คุ้มเลยมื้อนี้
คุ้มแล้ว ได้อีกสองตัวนั่น ไอ้ดำๆ คือมือคือมืออยู่หั่น โอ้ ยังอ่อนอยู่ ไปแกงได้อยู่ดอก
กุ้งนี่ได้กุ้ง
โอ้ <laughs> ยังสิเอาอยู่เนาะ แซวเบิ่งดู เอาขึ้นมาดู
เดี๋ยว ข้างหน้าก่อน
ล้างก่อน ล้างก่อน
ล้าง มีปลานิลกุ้งอยู่นี่
เบิ่งเขาเจ้าปลูกแตงโมทางพุ้นครับผม แตงโมหลายๆ บักโมใหญ่ บักโมเหลือง พุ้นนะครับ เห็นบ่ครับ แต่บ่หวานดอก สู้บักโมแดงบ้านเฮาบ่ได้ นั่น ปลานิลบ่นะ ขึ้นมาจิบกินอยู่นะ
ปลาค่อคือบ่แข็งแรงว่ะ ตายเฉย
มันบ่ได้ มันติดแต่เมื่อวานตอนเย็นเหรอวะ มันติดตอนเย็น มันขึ้นมาหายใจบ่ได้ น้ำลงจักโมงก่อ
เนี่ยมันเริ่มลงแล้วนี่ ลงเต็มที่ 10 โมงบ่กว่า ลงไว้ไว้เลย
ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ใส่เอาปลาขึ้นมาให้เบิ่งก่อน
เดี๋ยวก่อน เก็บปลาอยู่ เก็บกุ้งเก็บปลาก่อน
อีหยังอันนั้นเน่าๆ น่ะ เหยียบอยู่น่ะ
ไก่
ไก่ ไก่อีหยัง
ตับไก่
ตับไก่ โอ้ มันเสียดายตับไก่แท้เนาะ
เฮ้ย อย่าไปเสียดายมัน 30 บาทนี่
30 บาทก็มีค่าดิ นี่มาเบิ่งผลงานพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ นี่ครับผม ไอ้นี่ ตายแล้วติ ปลากด ปลากดทะเลครับผมนี่ ก็นี่ กุ้ง กุ้ง จักแล้ว อันนี้ก็กุ้งครับผม โอ้ ผลงานจำซ้ำนี่แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 โตครับผม รวมทั้งกุ้ง ได้แกงหนึ่งครับ แกงหนึ่ง แกงคืออยู่ แกงแบบผสมผสานกันไป สิแซ่บอยู่ดอกคิดว่า <laughs> เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละพี่น้อง พามายามลอบครับผม ป๋าสัน ป๋าสัน ป๋าสันดักไว้ แต่ก่อนก็ได้หลายอยู่ แต่มื้อนี้บ่หมานครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม